เออพี่เนส
จริงไหม
ฉบับอู้ก่อนนะ
ไม่เอาอุ๊กอะไรอย่างนั้น
ไม่น่าบอกไม่น่าบอก
พี่เล่นอู้
ไม่หรอกมันก็เป็นความคิดเห็นอย่างนึงพี่จะได้รู้ไว้ไงว่า
เอา
ไม่เอาลงมา
อะไรมันเป็นยังไงไม่งั้นพี่ก็ไม่รู้ ว่าคนอื่นเขาคิดกันแบบนี้
น่ารักเชียวเพลง
คนอื่นคิดแบบนี้ก็แปลว่าเนทก็อาจจะคิดแบบนี้แล้วเนทก็อาจจะไม่หายโกรธพี่ก็ได้ถ้าเกิดพี่ไม่ตั้งใจง้อมันก็ดีไปอีก
เราอยากให้พี่ไงง้อคนเป็น ง้อหัดง้อไหมผมสอนไหม
พี่ง้อเป็นพี่รู้
เอาเหรอ แต่พี่ไอบอกพี่ไอง้อคนไม่เป็นไหมเหรอ
คือมันแบบ เข้าใจว่ามัน
พี่ไอเคยมีพี่ไอมีแฟนพี่ไอง้อแฟนไงปกติอะ
เห็นไหมเป็นอีกแล้วนึง
ถ้าแฟนงอนพี่ไอง้อแฟนไง
อะไรสาระ
ฮะ
ก็
ลอง test ลอง test
เป็นไง
เป็นไรอ่ะ
พอฉบับอูก็ได้แบบไม่เศร้าเปลี่ยน
อย่างเงี้ยเหรอแต่เขาโกรธโกรธมากๆเลยอะ
โกรธมากๆก็ปล่อยไว้ก่อน
เอาเหรอปล่อยไว้นานไหม
แต่จะอยู่เพียนแล้ว
ก็แค่ขอโทษ ถ้าขอโทษสำหรับแบบ
จ้ะ
คนที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเราเลยอย่างเงี้ยนะแบบไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่อะไรแต่เราจะไปทำผิดกับเขา
ดีแล้ว
ก็ขอโทษอย่างจริงจังก็ขอโทษขอโทษค่ะอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติเป็นเพื่อนเนี้ยมันก็ต้องดูว่ามันเป็นด้วยสาเหตุอะไรอะ
เนี่ย
ถ้ามันรู้ว่าเป็นการแกล้งกันเล่นๆก็แบบ ไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่
ใช่ไหม
มันก็
ใช่ไหมใช่ไหม
แบบมันก็ขอโทษแบบปกติอะ
แบบสมมติแฟนงอนพี่ไอบอกว่าพี่ไอมีกิ๊ก
ใจของฉัน
มันก็คงไม่ขอโทษแล้วล่ะถ้ามีกิ๊กอะ
เอาพี่จะแต่งเพลงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวก็ถ้าเราคิดจะมีกิ๊กแล้วอะ
เอาเหรอ
คิดจะมีกิ๊กแล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปขอโทษเขาแล้วเข้าใจไหม มันแย่เกินกว่า
ไอ้ยาพี่ไอ แหมเล่าให้ผมฟังตอนนั้น
พอเถอะอยากให้พี่โกรธอีกเรื่องไหม
ฮะ
อยากให้พี่โกรธอีกเรื่อง
เปล่า
ไปไม่เป็นละ
ก็พูดเฉย
ก่อนที่ไปไม่เป็นละ
เตะเตะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
อ๋อคือเรื่องเมื่อกี้พี่ไอโกรธใช่ไหม
พี่บอกพี่ไม่ได้โกรธโอ๊ย เข้าใจไหมไบร์ท
โซ่เลิกเซาซี
โซ
หงุดหงิดไง
แล้วอยู่เฉยๆจะเอาดี
ไม่ใช่พี่ไม่ได้หงุดหงิดคือพี่อะรู้สึก
โอเค ไหม เขาว่าเขาเข้าใจ่
แย เว้ยว่าแบบ
เรื่องได้แค่
ว่า ที่พี่ขอโทษเนทไปมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรอมันดูแย่ขนาดนั้นจริงๆหรอพี่ก็เลยรู้สึกแย
หน้าตาอย่างนี้
่
กูอยู่โอเคไหม
โอเค แปลว่าตกลง ตกลงแปลว่าโอเค
ไอ้นี่ก็อินอยู่กับเพลงนี่เหลือเกิน
บอกแล้วแต่เพลงให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของอีกอันหนึ่ง
ไม่ชอบเพลงนี้
จ้ะนางบอกนางอยากมีซิงเกิลเป็นเพลงนี้
เออ
ไป
ฉันยินดี
ช่วยเนทแต่งเพลงไป
ไม่
ทำไมอ่ะ
แค่ช่วยได้นะ
มานี่
ใครพี่เหรอ
มาทั้งสองคนเลย
เธอ ก็รู้ว่าเธอนั้นสำคัญ
เอ๊ะ เดี๋ยวเอาคำประโยคแรกมาใหม่ค่ะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
โอ้ย